ความฮอตของซีรีส์ Squid Game นะคะ เรียกว่ามาแรงขั้นสุดจริงๆ โดยในตอนนี้ Instagram ของนางแบบและนักแสดงสาวจองโฮยอนนั้นสวมบทเป็นคังแซบยอกนะคะ หญิงสาวที่มาจากเกาหลีเหนือ แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อแม่และน้องชาย ถือเป็นตัวละครสำคัญของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ล่าสุดก็ได้กลายเป็นนักแสดงหญิงระดับท็อปของวงการบันเทิงเกาหลีไปแล้วทางด้านยอดผู้ติดตามบน Instagram ของเธอก็เพิ่มสูงสูงขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆนะคะ โดยในวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมายอดผู้ติดตามของจองโฮยอนนั้นมีจำนวนมากกว่านักแสดงสาวระดับไอคอนของวงการบันเทิงเกาหลีอย่างซองฮเยคโย และก็ยังมีอีซองคยอง เรียกว่าแซงทะลุไปเรียบร้อย จำนวนผู้ติดตาม Instagram ของจองโฮยอนตอนนี้เพิ่มนะคะเป็น สี่แสนคน มาเป็น สิบ ล้านคนในระยะเวลาเพียงแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้น ส่วนในตอนนี้ค่ะจำนวนผู้ติดตาม Instagram ของจองโฮยอนก็มีจำนวนมากกว่า สิบสองล้านเก้าแสนแปดหมื่น คนแล้ว และยังคงมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยการมียอดผู้ติดตามทาง Instagram เป็นจำนวนมากขนาดนี้ก็ทำให้จองโฮยอนสร้างสถิติเป็นนักแสดงหญิงชาวเกาหลีใต้ที่มียอดผู้ติดตามสูงเป็นอันดับที่หนึ่งไปแล้วนะคะ ส่วนนักแสดงหญิงที่มียอดผู้ติดตามทาง Instagram สูงที่สุดเป็นอันดับที่สองในตอนนี้ก็คืออีซองคยองที่มีจำนวนผู้ติดตามมากกว่า สิบสองล้านเก้าแสนคน ส่วนอันดับสามตกเป็นของซงฮเยคโยค่ะ ที่มีจำนวนผู้ติดตาม สิบสอง ล้านคน
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ